เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเสียว มันคำได้ได้นี่เขาเปล่าเดี๋ยวเมื่อกี้
มึงก็เฮ็ดได้ติใส่ที่กูเนี่ยมีมีงานไม่เตือนกูมาซอยตายแล้วกูก็เมื่อยแต่ว่าโอ้ตาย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 
ใส่แต่โตแล้วเสียวเอ้ย
เดี๋ยวแหละเฮือนไก่มันอย่างแน่แหละกูนี่โอ้ยเมื่อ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 ยเว้ยให้กูถามหน่อยนะเว้ยคันมีเงินหลายๆนี่มึงสิเฮ็ดหยังหวะเสี่ยว
โอ้คำ
เอาสมมุติว่าเอาสมมุติว่าเอาบ่ไม่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแน่นี่นะมันเมื่อยไป
อ่า
โอ้ยเมื่อยหลายมึงสิเฮ็ดหยังเว้ย
โอ้เฮานี่ก็มีแต่ความคิดเฮาบ่
เออ
พุ่นแหน่ซื้อให้ซื้อหน้าพุ่นแหน่เสียวเอ้ยแล้วก็นอนในเถียงหน้าแล้วก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดเนี่ยแหละซื้อให้ในหน้าหลายๆเพราะว่าเฮามีหน้าให้เดียวเด้อเบิดโต
โอ้ตายต่างคือกูแล้วมึงนี่
โตเด้เสี่ยว
เว้ย กูนี่ไปซื้อ ดินกว้างๆคือกัน แต่ว่ากูบ่เฮ็ดนา
เอามึงสิเป็นหยัง
กูไปเฮ็ดโรงแรมเฮ็ดโรงแรมเฮ็ดบ้านพัก ให้คนเช่าแต่ละมื้อนี่ขี่วิโก้ไปเก็บเงินกับเมีย กลับมาเฮือนนอน ฟังเพลงใส่ตู้ลำโพงคักแซ่บๆเฮ้ย
ลำโพงมีหรือบ่ล่ะ
โอ้เว้า เว้ามาจะมีตู้ลำโพงเว้ย
เว้าที่จริงมันเป็นไปบ่ได้เสี่ยวเอ้ย
มา เอาความสุขของคนเนาะ
Là là phủ đấy mi lếch mi lô mi túc nằm khai vo phọ ơi mẹ ơi.
ว่าเสียงยังหวะคือวอนวอนมาก
คือบ่ม่วนปานนี้ติ
คือตู้ลำโพงเว้ยแต่ว่าเสียงบ่บ่คือกูอยากได้วะ
Phủ đây là mi lếch mi lô
อยู่ไกลบ่หรืออยู่ไกล
เด้ๆๆมันมา
phủ đây là mi lếch mi lô lếch hắc lếch lô là ao mà khai.
มา
ได้กินอย่างยาไปเสียดายใส่การบ่ได้ละมาขายเอาเงินหม้อหนึ่งละฟัดลมเก่าเก่าเอามาเฮาเฮาเจ้าเงิน
มึงสิไปไสหาม
ยาละยายเงินเป็นเขินมาขาย
อู้ได้ยินอายเลยละจมเลยจากไรผู้ฟังเพลงนี่ นี่นี่มีสินค้าใหม่มามามานำเสนอนี่มานี่รุ่นนี้มีแต่ได้ออเดชั่นเดย์นี่
โอ้ดีใจแต่เนาะ
คักเลยหลุดหลุดหลุดเลยนี่เปิดมาดิค่อยแตกหลุดเลยหลุดนี่นี่คักเลยหลุดนี่นี่
แม่แม่ละมีเล็กไขบอ
ควายงัวดีฟังน้ำหนึ่งโอ้ยเงงข้างหางเดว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 เลยคักเลยหลุดนี่
แม่แม่ละมีเล็กไขบอเล็ก เล็กบอ สื่อใด
ว่าเอามาเบิ่งเบิ่งหั่น
แม่ขี้บ่ได้ใส่
อุ้ย
แฮงจม
บ่
หลุดนี่คักเอ้ยหลุดนี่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 เป็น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 หลุดใหม่ล่าสุดเลยเป็นเป็นเป็นของของไทย
จากได้ตู้ลำโพงอยู่นี่ โอ้
มีบ่ละพ่อเฒ่าแม่
คือเอาน้องรถเลยนะน้องนี่เรามาแต่ไทยนี่ได้ตู้ดีมานี่มาจากไทยนี่ไอ้บ้างดิหาเอาดิ
มีบ่ละพ่อ ของแท้ของเก่า ไอ้นี่เป็นคนเวียด
ไอ้ รุ่นนี้ของแท้เลย
โอ้
ไอ้อยากขอเป็นแฟน
เป็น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 รุ่น
ของแท้
limited เลยแล้วแล้วรุ่นนี้นะ
มีหลาย
มีบลูทูธได้รุ่นนี้
ไอ้นี่จึงอยาก
มีบลูทูธนี่
บดบดตดหรือบดพุด
ความปองดองอันมีความหมาย
เออบลูทูธเออ
พวกข้า
บดตดว่าคือตดเว้ย
นี่ คักคักคักรุ่นนี้นี่เปิดนี่บาทหนึ่งเนี่ยดังสามหมู่บ้านเลย
ว่าลงหัก
โอ้มี
ว้า
สาวลาว บอก
โอ้สุดยอดเลย
กูอยู่นะมัน
ลาวเลย
เปิดนี่งัวสันนี่ห้างแดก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 ที่โลนี่เปิดนี่คักโลดนี่
แต่พ่อกูอยู่นะมันเมื่อกี้ เนี่ยมันคือบ่เห็นต่อใส่แอม
โอ้ยรุ่นนี้บ่บาต่อกันเลยดังเลยรุ่นนี้บ่ต่อกันดังรุ่นนี้นะของแท้เลย
บ่เคยใส่เลยเดี๋ยวบ่เคยใส่บ่เคยมีเด้นี่แบบ
โอ้ยตัว เอาฟังฟังฟังเบิ่งว่าหนึ่งฟังเบิ่ง
ว้ายจะเบิ่งเสียบต่อบาทหนึ่งนี่
เอาเปิดเปิด
ป้าบ
แม่แม่ละมีเล็กไข่บอ
บริคีคีได้นี่หากมาสดๆได้ดิ
โอ้ โอ้ขาของมันเลย
โอ้คันอยู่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 เวียดนี่แพงเลยนี่
อะเปิดอีกบาทหนึงเปิดอีกบาทหนึง เปิดเถิงเถิงเปิดเถิงเถิง
แม่แม่ละมีเล็กไข่บอเล็กคดเล็กงอลูกกะ
อืมหัวนี่สิหัวนี่
ไอ้นี่มาจากเวียดนามเนาะเอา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 มันสมหวยลงหวยลงหวยลงเอาเอาเอา
สื่อได้ รถที่พางแม่
อ้าว
มึงสิไม่แล้วบ่นี่
ตายตาย
บ่บ่ใหม่เด้
โอ้ย
ตาย
ตายตายปะขาวเอ้ย
มันมันมันบ่
ตัว
มาหาตัวขาย
ใหม่เด้รุ่นนี้มัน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 หมดเพลงอยู่ซื่อ
มาตัวขายกันบ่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 โอ้ยมาตัวขายนี่นี่นี่เอานี่นี่นี่บ่เอาบ่เอา
มันมาหาตัวขาย โอ้ตายตาย
โอ
บ่เอาบ่เอา
ตาย้ตาย
ยลำโพงรุ่นนี้นี่เรามาแต่ไทยเลยเดี๋ยวมองรุ่นนี้นี่
ไปหาน้ำโพงใหม่มาเสนอ
อู้บ่ได้เลยนี่มีนี่สินค้าเดียวเลยนี่มันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นใหม่เด้
ไปหาแนวใหม่มาขายไปหาแนวใหม่มาขายบ่ได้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 
เป็นรุ่น limited เด้
บ่ได้ดอก น็อตออกบ่แล้วนี่
โอ้รุ่นนี้เลยของแท้เด้
นี่แล้วพ่อที่อยากได้หันนี่ของเวียดหันขนาดกระติกมันยังขายให้ข่อยของเวียดล่ะ
โอ้ยบ่แม่นบ่ บ่แม่นของเวียดนี่น้องของของไทยเลยนี่
ของไทยจังได้แต่ชื่อข่อยอยู่บ่ดีจะขายกระติกกับข่อยนั่นแล้วของเวียดมันของไทยครับ
โอ้ย
นี่ข่อยนำเสนอให้เจ้าก็ได้อะนี่
โอ้จื้อแล้วกูปีน้ำปีปีกินปีม้ามันน่ะไปก็
เออ มัน มันเอาเงินเขาไปซื้อปิงมาบ่ล่ะเดี๋ยวข่อยสินำเสนอให้เจ้าก็ได้ตู้ลำโพงของไอ้เล่อยู่วัน
ไป
โอ้
ดงกะโลงของไทยได้เฮ็ด
เออ
ไม่สดๆเอ็มยำเลยให้เจ้า
มันสิเป็นแต่สื่อบ่ว่าฟังแต่สื่อคือว่านักเลง
ไม่ดู
บ่เร่งได้ซื้อแต่คนบ่เร่งเนาะ
เขาเคยทำงานบ่
เคยทำงาน เคยเฮ็ดตู้ลำโพงให้วงดนตรีให้วงรถแห่กับพุ่นก็มีเด้อ่ะ
รถแห่ไปลักเก่าฮะ
แม่นทุย
ไอ้
เออ
ไอเอาเอาเครื่องหนึงก็ได้
ว้าวว้าวว้าว
เครื่องเอาเครื่องหนึงก็ได้น้อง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 ขายเครื่องหนึงก็ได้
เอาซื้อน้ำโลสองพันไป
โอ้ยบดละสองพันเลยสิบพันเลยแล้วมันได้ปิงมาว่าไรเลย
เออ เอาไปไปไปฮะ
เอาเอานี้ก่อนนะเด้ของหมอนี่
เอานี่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 จะเอาโตโตดีๆพุ่นนะ
เอาสิบสองพันมาเลยบ่
ไปไปไป
โอ้ยยังสิมาขายกูอยู่ขนาดกระติกมึงยังสิว้าบักนี่
เราขายงัวสองตัวพุ่นเด้
เออพูดดีเลยแหละ
อืมเสี่ยวเฮา
ราคาก็เป็นกันเอง
โอ้
อืมราคาเป็นกันเองเด้
พอฟังเลยเสี่ยว
โอ้ยบ่ว่าแต่พ่อฟังเลยฟังจนเต้นผู้ได้ฮะ
บ่ได้ต้อง ไปเบิ่งก่อนบ่
ไปสิพาไปเบิ่งก็ได้
ไป พาเบิ่งไป
เพลงมันมวนบ่ได้ในตู้ฮะเออเราต้องถาม
เพลงม่วนบ่
เราต้องถามเพลงก่อนแน่นอนในตู้
ห่วยมันมันบ่เกี่ยวกับเพลงนะมันเกี่ยวกับตู้ตู้แล้วมวนแท้ๆได้เปิดนี่
ไปเบิ่ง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 
พากันตุ้มทับตุ้มทับตุ้มทับอยู่ได้นี่
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปเบิ่งบ่
ไป
ไปติ
กูสิถือเลข
เสียงดังแห้งกว่าเต่านอนน้ำเมียอีกเด้
ถือเลขมื้อแรงนี่ไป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 เอ้ยหาตัวขายตู้ลำโพงหูขี่ก็ได้
ตู้แล้วนี่แห้งไม่แห้งรวด
โอ้
เออโลกหาเงื่อนคอยแหละเงื่อน
ใกล้บ่ใกล้บ่
บอกว่าใกล้ดอกใกล้ๆเฮานี่แหละ
อย่าย่างไว้เด้อเต้ถ่ากันเด้อเต้โอ้
ก็พาไปเบิ่งเนาะไป
ใช่ได้ตัวขายอีกบ่จักหรอ
โง่
ไอ้ตัวขายคือบ่เวียดบ่เอาเด้อ
นี่ฮอดเลยน่าเห็นบ่เสียงเพลงอะไรนี่ไม่โคตรม่วนเด้
เอาฟังมันก่อน
ฮู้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 
มัน มันม่วนผู้เดียวมัน
อะ โอ้ยคักไรโอ้ยเพลงนี่กำลังมาแฮะ
โอ้
ไปข่อยจะพาจะเข้าไปเบิ่ง
บ่แม่นฟังไปนี่ก็ไหวลงไหวลงของบังเวียดนะ
บ่บ่ห่วยบ่ห่วยให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูฟังก่อน
อืม
โอ้จูจีจับกระปูอะไรงับปูอะไรงับมาหน่อยสดกับโอ้โอ้ยเพลงนี่กำลังดังเนาะ
เออนี่โอ้เขาเป็นเซฟแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย
อ่าฟังเลยกูเบิ่งกูเบิ่ง
มาจะได้นอแต่งเนาะ
เพลงตัวนี้มันม่วนแท้เว้ยหมาตัวใดมาแต่งเสี่ยว
โอ้ไปบอกให้เขาว่ามานั่นมานี่แต่งจะได้เจ้าของเขาได้ยินก็ตีเอาได้เว้ยตีปากก็ได้หมอน
นักแต่งเพลงใต้หรือบ่ผู้แต่ง
จังว่านี่แหละ
ยังเนาะ
คือสิยังอยู่ดอก
หักม่วนอยู่ได้เด้อ
วู้
นี่โอ้ยเพลงข้ามเว้ยหามเลย
ได้ยินว่าไอ้เด้เด้
โอ้จูจีจับกระปูอะไรเงี้ยมาหน่อย
เออ
แนวนี่กูมวนเลยกูโอ้ยคักคักคัก
ไม่ใช่เอาเลยไอ้นี่
จับปูอะไรงับ
นี่นี่แหละของเราเนี่ยผลิตใหม่ๆเลยจะสร้างแบบไหนเราให้ถ่ายแบบนั้นโลดนี่
จำได้บ่จำได้บ่จำได้บ่
นี่ตัวนี้แบบอ่าแบบนี้คือแบบอ่าคล้ายๆเขาสั่ง
จำได้บ่ข้าวเฮาลินเฮือนน้อย
แนวนี้แหล้วกูสิเศร้าเฮ็ดสวนนี่
มีสุขหลายเมื่อสายตาเอ็นจอย
เฮ็ดโรงแรมเปิดเพลง ตู้ลำโพงฟังกับเมียกู
เล่นเฮือนน้อยเฮาเป็น
โอ
เอ้ยจัด้เลยไอ้จัดเลยสั่งชื่อเลยเลยนี่
ผัวเมียกั
เพลงนี่กำลังดังนี่เพลงนี้เท่าหน่อยจูจีจับปูเลยงับปูเลยงับหมาน้อยสอบกับโอ้
น จูจีจับปูเลงับปูเลงับมาน้อยสวบกับจูจีจับปูเลงับปูเลงับมาน้อยสวบกับ
โอ้โอ
จูจีจับ้ปูเลงับปูเลงับมาน้อยสวบกับ จูจีจับปูเลงับปูเลงับมาน้อย
อืมใหม่ๆนี่นี่นะ
เจ้าอยากสั่งเฮ็ดไม่ก็ได้
สวบกับ
สามารถเฮ็ดให้ได้เจ้าบ่วักแบบนี้ข่อยสามารถเฮ็ดให้ได้ นี่ อ่า หรือว่าเจ้าเจ้าว่าท่านอยากไล่ตอนนี้ข่อยมีเบอร์ติดต่อให้เจ้าเบอร์
เจ้าของเราไปใส่เจ้าของเราไปใส่
ข่อยนี่แหละ
หมอ
เออโทรโทรมาได้โลดเบอร์ศูนย์สองศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกห้าโทรมาเลย
โอ้เจ้าเจ้า
หรือว่าย้ำให้เจ้าฟังก็ได้โทรหูมาศูนย์สองศูนย์เก้าแปดเจ็ด
อีกวันหนึงอีกวันหนึง อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เก้าแปดเจ็ดหกห้านี่
อย่าเฝ้าเบอร์โทรมึงเหม็น
ฮะ
โอ้ยเบอร์โทรเหม็นหลาย
ปรับปรุงเนี่ย
ปรับปรุง
ปรับปรุงปรับปรุงบ่โทษเลยเด้อ
เปลี่ยนเครือข่าย จื้อแล้วจื้อแล้ว
อ่า อ่าชื่ออะไรจากการ
เก้าเด
โทรโทรมาโหลดโทรมาโหลดนี่นะในตู้นี่ก็มีนี่
เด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 
เปิด
เออ
เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกห้า
ดังๆแน่เปิดดังๆแน่เด้งกันแน่
เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกห้าโอ้โอเคโอเคเอาตกลงตกลงซื้อ
อืมบอกหัวหยองอืมบอกบักบอกไม่รักหัวใจมึงเนอะอืมไม่อยากลูกค้าลูกกูไปอืมกูก็กินหมาเลยอืมอืมเออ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 ไม่ได้กินหมาแต่มึงถามมึงเลยกูจะรักหมาอยู่เพื่อนมึงก็ยังมึงเจอกูแน่ซีซั่นต่อไปเจอกันรักหมาบักหัวหยองบายบายอืม